เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม ตอนนี้ย้าย system มาทำอะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเขาสั่งอะไรก็ทำแล้วกันตามนั้น ผมยังไม่รู้เรื่องเลย ว่ากันปะ
Cargo Ferry Sailor is carrying the TIE Defender prototype
โอ้ Cargo Ferry Sera นะครับจะขน TIE Defender ต้นแบบมา
and will rendezvous with Escort Carrier Hindenburg near Vindolanda five.
มารวมกับ อี เอสซี Hinbing Hindenburg
We have just intercepted information that the rebels are planning to attempt an ambush here.
ซึ่งเราได้รับข้อมูลมา ว่าพวก Rebel อ่ะตั้งใจจะมาทำลายการขนส่งครั้งนี้
TIE Advanced Group Alpha will leave immediately,
เราจะใช้ TIE Advanced Group Alpha นะครับ
make the hyperspace jump at maximum speed,
ใน การ จัมไปช่วย Cargo Sera
and arrive before Cargo Ferry Sailor. Any rebel forces in the area are to be attacked immediately.
อืม ต้องไปก่อน Cargo Sera จะ มาด้วยนะ แล้วก็ Rebel อ่ะ ถ้าจะ มาในเขตอ่ะ
The ambush must be prevented.
ก็ตีมันให้ตายไปเลย อ่ะ
The TIE Defenders will be transferred to the escort carrier. TIE Advanced Group Alpha will ensure the safety of this operation.
โอเค TIE Defender จะถูกส่งให้กับ Escort Carrier เราก็ต้อง อยู่จนกว่าภารกิจจะ
Cargo Ferry Sailor is carrying the TIE
เสร็จ โอเค จะมีการขน TIE Defender มานะ ครั้งที่แล้วขนไปทำอะไรไม่รู้ ตอนนี้จะขนมาส่งเราแล้วเอ้ย Defender ไหน
The Emperor is disturbed by the security breach at Zaarin's research facility.
Emperor อืม
You must gather evidence on who is behind the leak.
อ๋อ
Inspect the corvettes for clues on how the rebels discovered this rendezvous was taking place.
Emperor นั้นมีความสงสัย ว่ามีใคร บางคนในวงในของซารินนะได้ปล่อยข่าวเรื่องนี้ไปทำให้ Rebel อ่ะมันสามารถมาที่นี่ได้ เพราะฉะนั้นให้ไปตรวจยานของ Rebel ทุกลำเพื่อหาหลักฐานฮึม สายศึกอีกแล้ว Empire ไส้ศึกเยอะจังเลยอ่ะแล้วดีกับเขาขนาดนี้ทำไมเขาทำตัวกันแบบนี้วะ แย่จัง แต่เราขับ TIE Advance ดีจัง <laughs> กระจกโค้งๆอันงดงาม อันนี้ที่ผมทราบนะครับ มันเป็นลำเดียวเลย จริงๆในแทบจะ แทบจะทั้งหมดเลยล่ะ ใช่ คือมันเป็นลำเดียวเลยที่กระจกอะแบนเป็นโค้งรีๆอย่างนี้นะ พอมันเป็นรุ่นหลังก็กลับมาเป็นกลมแล้ว อ้าว อ้าวละง่าย ทำไม เดี๋ยว โอ้ ซ่อมเครื่องอีกแล้ว อ่ะ เกมมันเก่าก็อย่างนี้แหละ เออ โอ้ยบอกแล้ว เอ้า ยังกินทรายอยู่ฮะ อึ๊บ เออ ไหน อ่ะ โอเค ใช้ได้ละ โอเค เราหน้าที่เราคือกำจัดพวก A wing B wing อะไรพวกนี้ทั้งหมดนะครับ อืม มัน อืม ทำไมเซนซิทีฟแปลกๆหรือผมคิดไปเองวะ ว่าจะคิดไปเองก็ได้ โอเคครับ เรื่องของเรื่องก็คือ TIE Avenger หรือลำนี้เป็นลำนี้ที่มีกระจกโค้ง ซึ่งมันทำให้เวลา เวลา production ขึ้นมาเนี่ย มัน เรียกว่า มันเอ่อมันใช้ option ของ cockpit เดิมๆไม่ได้อะครับ มันก็เลยเท่ากับว่าเหมือนกับต้องเป็นการสร้างใหม่ทั้งลำแล้วการสร้างใหม่ทั้งลำเนี่ยมันเปลืองมันช้า ดังนั้นรุ่นนี้ต่อให้ประสิทธิภาพมันจะดีมากนะ แต่ว่ามันเลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยไม่ค่อยถูกผลิตออกมาเยอะมั้งผมคิดว่านะ เพราะว่า cockpit ที่มันเป็นทรง shape แบบเนี้ย มัน เอ้ย มันมันเปลี่ยนอะไรยาก มันเหมือน built-in เยอะมันเหมือนสมาร์ทโฟนที่ built-in แล้วครับ เราจะถอดเปลี่ยนเฉพาะจอเฉพาะอะไรพวกนี้ไม่ได้ นั่นแหละ ซึ่งมันผิด concept Empire โว้ย เออมา Y-Wing
Mission critical craft under
ใครยิงอีก อือหือบางอ่าเบรก อีกนัดนึงอื้อชา นะนั่นแหละฮะ แต่ว่าจริงๆ ถือว่าเป็นรุ่นที่ประสบความสำเร็จนะ ผมลองไปดูข้อมูลมาเพิ่มแล้ว ไอ้รุ่นเนี้ยมันคือ เอ็กซ์ สี่ ใช่ไหม แต่ว่าไอ้รุ่น X เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง รู้อยู่แล้วแหละ เอ็กซ์ หนึ่ง ของ TIE Fighter เอ้ยไม่ใช่ของของ Darth Vader ครับผม แต่ว่า เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม อ่ะ รู้สึกว่าหน้าตาจะเหมือน เอ็กซ์ หนึ่ง เลย เหมือนเหมือนแทบแบบแทบจะเหมือนเป๊ะเลยฮะ เหมือนแบบสุดๆเลย แต่ว่า ประสิทธิภาพอะดีขึ้น แต่ว่าต่อให้จะเป็นอย่างนั้นก็ตาม มันก็ยังก็ยังมีข้อกังขาอยู่ว่า เออ เฮ้ย มันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ อ๋อ เราต้องไปสำรวจสองลำนู้นใช่ไหม มันก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ก็เลยมีการพัฒนาต่อต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาฉีกแนวเป็นรุ่น เอ็กซ์ สี่ อย่างที่กำลังขับอยู่นี่แหละครับ ซึ่งจะเห็นว่า speed ความเร็วสูงสุดอะโคตรเร็ว ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ อืม แล้วตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่าเขากำลังพัฒนา เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก ไปแล้ว ซึ่งหน้าตาจะคล้ายๆรุ่น เอ็กซ์ สี่ นี่แหละ แต่มันรู้สึกไม่ work สุดท้ายก็เลยได้ออกมาเป็นตัว เอ็กซ์ เจ็ด หรือที่เราเจอกันในฐานะของ TIE Defender นั่นเองครับ โอ้ย ปล่อยกับระเบิดกันใหญ่ โอ้ โอ้ Defender มา
Alpha two. Secondary mission objectives complete.
ไม่
Emperor will be pleased. Good work, Obi-Wan. It is always wise to inspect enemy ships.
อ่าดีมากเป็นการฉลาดมากที่รู้จักตรวจตราศัตรู
Hello, Alpha two. Do you enjoy being shot at?
Alpha Two มีความสุขไหมกับการถูกยิงอ่ะผมจะบ้าเหรอ ใครจะถูกมีความสุขวะ
Pay attention, Alpha two. Four X-Wings just dropped in.
อืม ระวังไว้ Alpha ทู X-Wing สี่ลำกำลังมาทางนี้ ยิงกับระเบิดทำไมอืมเอ้ยชิวหนาเว้ยไม่กลัว เดี๋ยวปัดยิงทิ้งซะเลยมันจะเอา minefield มาปล่อยคือมันไม่ใช้วิธีการยิงเองนะมันเอา minefield มาอืมร้ายกาจนัก เฮ้ยต้นแบบอะมันต้องเป็นของข้า เองอะอยู่เฉยๆไป X-Wing มา ปึ๊บไม่โดน อุ้ย มันจะมากไปแล้วนะไอ้ Corvette ซี เก้าสิบ ซี เก้าสิบ Corvette มันจะมากเกินไปแล้วนะเดี๋ยวกำจัด X-Wing ทิ้งก่อน ใครยิงวะอือหือ ยิงกันปิงเปลวปิวเปลวเลย เปลืองไฟรู้ไหมไม่ต้องชาร์จเกราะบ่อย นะ เฮ้ยเฮ้ย เออเอาสิอ่ะมา โฉบยิงก็ได้โอ้โหมันยิงหนักเลยเอ้ย คืออย่างที่ทราบนะครับปืน turbo laser เนี่ยเอ่อมันจะมีความหนักเบาไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับชนิดของปืนด้วยถ้าเป็นปืนของ Starfighter เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกเอ่อละ ผมไปดีกว่าวะผมอยู่แถวนี้ผมอันตราย มันจะเป็น light เขาเรียกอะไรนะเอ่อ laser cannon ธรรมดาครับเป็น light laser cannon ธรรมดาประสิทธิภาพในการทำลายสมมติผมยกตัวอย่างว่ายิงหนึ่งนัดทำลายหนึ่งหน่วยแล้วกันง่ายดีแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นพวก medium laser cannon เนี่ย มันก็จะแบบหนึ่งนัดทำลายไปสองหน่วย ถ้าเป็น heavy laser cannon ก็หนึ่งนัดสามหน่วยเอาคิดง่ายๆอย่างนั้นนะครับแล้วก็จะมี quad laser cannon ซึ่งก็คืออาจจะเป็นการเอา light laser cannon สี่อันมาติดไว้สี่กระบอกเวลายิงทีอ่ะหนึ่งหน่วยใช่ไหมแต่มันหนึ่งหน่วยแบบรัวๆหนึ่ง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 เงี้ย ตาย เพราะนั้น ส่วนใหญ่มันก็จะมีหลายรูปแบบมากเฮ้ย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 เดี๋ยว มึงทำลายอย่างนี้เดี๋ยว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 มันจะโดนไม่ใช่หรอโอ้โห นั่นมัน Defender กูนะเว้ย เออ เอาสิเอามา เราเป็นหนึ่งหน่วยต่อสี่นัดโว้ยทำไมมัน ช้ากว่าเราวะ แม่ก็เขาก็เข้าใจนะว่ายาเราดีอะแต่ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ อ่ะอะไรกัน กับระเบิดครับ เออผมว่าผมไปทำโมเดลกับระเบิดดีกว่า
Mission critical craft. Shields down. Escort carrier Hindenburg shields are down.
รู้แล้วรู้แล้วย้ำจังเว้ย อือหือยิงมันทิ้งเลยไหมจัดมา อ่ะไม่มีเพื่อนอีก โอเคเราต้องทำยังไงวะยิง minefield เหรอหรือยิงไอ้ไอ้ลำใหญ่นี้แทน เฮ้ยยิงลำใหญ่ทิ้งดีกว่า โอ้ยโอเคโอเคหมาดุล ถ้าเกิดมันทิ้งกับระเบิดเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าทางเราอ่ะจะเหนื่อยเพราะว่าปืนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วก็ผมไม่ชอบอารมณ์นี้เลย อย่างนั้นแหละอันนี้อันนี้ผมชอบเอ้ยทำไรได้ happy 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 อีกลำอ่ะ อีกลำอยู่ไหน อีกลำอยู่ไหน ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์อยู่ไหน อีกลำ อืม พังไปยัง โอ้ สองลำพังไปแล้วดีมาก เฮ้ย เพื่อนเราเก่งเว้ย เอาละครับ หน้าที่ของเราต่อมาก็คือจัดการ X-Wing นะครับ ฟิว เฮ้ย อ่า ผมกำลังโดนเล็งอยู่ สังเกตได้จากสีแดงที่อยู่บนจอ แต่เราจะไปกลัวทำไม ฝีมือเราดีกว่าเยอะ เกราะเราก็เยอะกว่า เลเซอร์ก็ยิงหนักกว่า ยิงสี่เหมือนกันเว้ย เอาเซ เออ ถึงแม้ยานข้าจะไม่มี อาร์ ทู เออ แต่กูมีอาฆาต <coughs> โอ้ย เออ อาร์ ทู ไม่มี มีอาฆาต อาฆาตอย่างเดียว นั่นคือหลักการของ Empire อย่าหนีดิ แน่จริงอ่ะเธอ คนจริงเขาไม่หนีกันหรอก เออ เธอ คนจริงไม่หนีใช่ไหม แต่กูคนปลอมอ่ะ กูยิงคนที่ไม่หนีนี่แหละ อ่า มา ประจันหน้ากัน ได้ วัดใจแบบ Fast and Furious แต่ Fast and Furious เขาไม่มีปืนเว้ย ยิงก่อนได้เปรียบ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกมันมีอีกลำ คิดเองนะ โอ้ย ควันเข้าหน้า <coughs> โอ้โห โอ้ย เสียจังหวะเลย เบรก เบรก โอ้ย ขอโทษครับ คุณผู้ชมครับ โรคแพ้อากาศ แพ้อวกาศดีกว่า เจอสุญญากาศมากๆ แล้วหายใจลำบาก ใครหายใจในสุญญากาศได้วะ ไม่มีหรอก ฮึ ชิวก็เต็ม เลเซอร์ก็เต็ม อืม อืม เสียงเครื่องมันน่ารำคาญเหมือนกันนะ เฮ้ย มัน อย่างที่ผมบอกครับ Ion Engine อ่ะ มันไม่มีเสียงนะในความเป็นจริงอ่ะ ในความเป็นจริงมันจะเงียบแบบเงียบกริบเลยอ่ะ แบบเงียบสุดๆเลย อันนี้คงใส่เสียงมาเพื่อเป็นความสวยงามนะครับ รู้สึกว่าตอนทำเสียงก็จะใช้เสียง เหมือนเสียงช้างร้องมั้ง เอามาดัดแปลงจนกระทั่งกลายเป็นเสียง TIE Fighter อ่ะ เพื่อเป็นการสร้างความเป็นเอกลักษณ์ครับผม เหลือนั่น lightsaber วะ ผมจำไม่ได้แล้วมันมีอยู่อันนึงที่ใช้เสียงช้างร้อง รู้สึกจะ TIE Fighter นี่แหละ ใช้เสียงช้างร้องมาเป็นต้นแบบในการ อ่า เขาเรียกว่า เฮ้ย B-wing อืม โอ้โห โอ้โห เยอะ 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 เยอะแค่นี้ก็ไม่กลัว คือถ้าเราช้อนหลังได้ทุกอย่างก็จบแล้ว เอ้ย เด็กๆมาเถอะ เออ dogfight หลังเหรอได้ได้ พอยานมันเร่งได้ดีอย่างเงี้ยมันจี้หลังสนุก เฮ้อ สับกรอบไปด้านหลังเลย เสร็จเป็นหนึ่ง อืม ยานดีมีเหตุผล B-wing มา B-wing ไม่พับปีกด้วยเอ่ออย่างที่ทราบกันนะครับ B-wing กับพับปีกได้ เวลาพับปีกได้อะประสิทธิภาพในการยิงจะลดลงเพราะว่ามันจะเหลือแค่เลเซอร์ตรงหางเท่านั้นที่สามารถใช้การได้ หรือเลเซอร์ตรงหัวกับหางแต่ว่ามันจะบินเร็วขึ้นพริ้วขึ้นแล้วก็ยิงโดนยากขึ้น อารมณ์เดียวกับ X-Wing อะครับ ตอนมันหุบปีกอะมันจะบินเร็วขึ้นมาก แต่ว่ายิงได้แย่ลงเพราะมันจะเหลือเลเซอร์แค่สองอันเพราะไม่งั้นเลเซอร์ตรงปีกจะ overheat แล้วก็จะพังเขาก็เลยเหมือนกับเป็นระบบอัตโนมัติที่ตัดว่าให้เลเซอร์ใช้การได้แค่สองอันเท่านั้น แต่อันเนี้ย ยานบ้าอะไรมีเลเซอร์ไม่ใช่สี่นะ ion cannon อีกสองโคตรแรงเลย B-wing หมดยังโอ้เด็กเด็ก โอ้ยเขียวขนาดนี้รับรองกลับบ้านรับเหรียญเอาแล้วครับจำคืนแล้วก็ โอ้ภารกิจง่ายๆเท่าไหร่เนี่ยสิบสองนาทีเสร็จ ฟิว อี พี ที่ยี่สิบเก้าจบอย่างงดงามโอ้ โอ้ Emperor ทำอะไรครับ องค์จักรพรรดิ ฮ่า New TIE Fighter ของซารินได้จัดการแล้วครับ มันเจ๋งกว่า TIE Advance อีกครับเยี่ยมมาก Admiral อ่ะ
Why was security so careless?
ทำไมถึงมีไข้ศึกรู้ได้ขนาดนี้ Admiral Sarin นั้นสงสัยว่าจะมี Rebel Spy นั้นได้มาที่ Facility ของเขาครับ เขากำลังจัดการสำรวจตรวจตราแล้วก็สืบค้นอยู่ เขารายงานว่ามันมีอาวุธใหม่ด้วยพวก Rebel ให้ข้ารู้ความเคลื่อนไหว Rebel นั้นต้องอยู่ในสายตาข้าต้องถูกกำจัด อะไรประมาณนั้นนะครับ แสดงว่าใน เรื่องนี้ TIE Defender มาจากนายพลซารินไม่ใช่ทรอนนะครับ ผมยังคงชอบของการให้ทรอนเป็นคนสร้าง Defender อยู่เพราะว่ามันมี history บางอย่าง นะฮะ แต่โอเค ส่วน New Weapon ที่เขาพูดถึงเมื่อกี้ของ Rebel ผมยังไม่รู้ว่าคืออะไร ผมอันนี้ผมไม่ได้โม้ผมจำไม่ได้จริงๆ ผมผมไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไร แต่ว่าเดี๋ยวผมว่าเราคงได้รู้กันเร็วๆนี้แหละ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ